สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับตัวละครสายฟรี โดยคลิปนี้เราจะมาอัปเดตนะครับตัวละครของ Thunder ซึ่งเป็นตัวละคร Wizard สายฟรีนะจะเป็นแนวทางในส่วนของการทำของแบบสายฟรี แล้วก็วิธีในการเล่นนะครับวิธีการลงดันดันที่เลือกลง ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบคลิปประเภทนี้นะครับยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาเว็บไซต์สำหรับการเติมเกม ผมขออนุญาตฝากเพจ Facebook ZGoTH ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับเพจ Facebook ZGoTH มีบริการจัดจำหน่ายในส่วนของบัตร Razer Gold PIN แล้วก็มีบริการในส่วนของการจัดเติมเงินเกมมือถือด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม CABAL M หรือว่าเกมมือถืออื่นๆอีกถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเติมเกมใดๆหรือว่าซื้อบัตรเติมเงินสามารถพิมพ์ inbox ไปในแฟนเพจได้นะครับในหัวข้อที่สนใจแล้วก็สามารถอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราได้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการ support ช่องเราไปในตัวด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเรากันเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยอย่างที่บอกนะครับผมว่าคลิปนี้เราจะมาอัปเดตอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละคร Wizard สายฟรีตัวนี้เลยแล้วก็เป็น trick แนวทางในการเล่นคร่าวๆด้วยนะครับโดยที่ผมจะเปิด status หน้าต่างตัวละครให้ดูนะครับตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร Wizard ที่มีเลขแดงอยู่ที่ประมาณ 29,000นะยืนเมืองนะครับแล้วก็เลขฟ้าอยู่ที่ประมาณ 15,000ก็ status อื่นๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถกด pause และดูในคลิปได้เลยนะครับผมขอใช้ตรงนี้เนี่ยอธิบายเพิ่มเติมก่อนนิดนึงว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครสายฟรีจริงนะครับเป็นตัวละครที่เล่นแบบแทบไม่ได้เติมเงินเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าตัวละครนี้เคยผ่านการเติมเงินมาแล้วบ้างนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่อยู่มาตั้งแต่สมัย a c s o f นะครับก็คือเล่นมานานมากแล้วนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลให้มีไอเทมบางอย่าง หรือว่ามีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้การลงดันมันง่ายขึ้น เช่นไอเทมติดตัวหรือว่า merit นั่นเองนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เล่นมานานมากแล้ว แล้วก็เมื่อก่อนเคยมีของบ้างนิดหน่อยแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ในส่วนของการย้ายเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ยก็เล่นเป็นสายฟรีแบบแทบจะ 100%เลยนะครับเหมือนกับการเติมเงินซื้อพรีเมียมแค่ครั้ง 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับในส่วนของทางด้านอาวุธนะครับณปัจจุบันเนี่ยใส่เป็นโอบ Mithril เจาะ amp ทั้งคู่นะครับผมจะเป็นบวก 17 กับบวก 19 นะครับ Extreme 2 DY 10 ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่มี Extreme นะส่วนในทางด้านของส่วนหัวนะครับผมจะเป็นในหัว Mithril นะครับ rate 27 นะครับในส่วนของเสื้อจะเป็นเสื้อ Master 6นะครับ amp เพียว 3 ช่องเลยนะครับมือนะครับเป็นมือ Master 6นะครับ max rate 1รูนะไม่ได้มี option อะไรนะครับส่วนเท้านะครับเป็นเท้า Craftsman amp 3รูนะครับผ้าคลุมก็เป็น Demon Knight นะครับมอไซค์เนี่ยยืมมาจากตัวละครของคุณเคนนะต้องบอกก่อนนะเพราะว่าปกติตัวละครนี้เนี่ยใส่มอไซค์เป็น RW นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยยืมมอไซค์ที่แบบมี damage นิดนึงมาใส่นะครับส่วนคอนะครับเป็น Canadian บวก18นะครับเข็มขัดบวก18นะครับ charm เนี่ยเป็น charm บวก7เป็น ruby จากของกิจกรรมเซิร์ฟเก่านะ talisman บวก9ครับผมแล้วก็ขนนกเนี่ยบวก18 ทั้งคู่ แหวนนะครับผมเป็นแหวนคีบวก3แหวน rate บวก3นะครับก็เทมปัสกับไทเลนนะครับหูเป็นหูแวมบวก9 Chaos 8นะครับแล้วก็กำไลเจาะเกาะ2ข้างไม่มี Chaos นะส่วนสร้อยเนี่ยก็ยืมมาจากของคุณเคนเหมือนกันนะครับยืมมาจากตัวพอดกันเราเหมือนกัน ซึ่งเป็นสร้อยรองท็อปแต่ว่าปกติจะใส่เป็นสร้อยทองนะครับคี8 amp 2นะ แล้วก็ Effector นี้เราไม่ต้องไปโฟกัสนะครับ สัตว์เลี้ยงยังไม่ได้มี option อะไรนะครับ แบบยังไม่ได้สุ่มใน 10 ช่องแรกนะ ก็จะไม่นับในส่วนนี้ costume นะครับ อย่างที่เคยทำคลิปไปก็คือเจาะเกาะนะครับแม็กคิเป็น craft ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมกับทันเดอร์เล่นด้วยกันนะ ส่วน costume ปีกก็เป็นคิโลเมตรกับแอมนะครับ rune ก็ปกตินะครับ เป็น rune พื้นฐานเลยนะครับ ปกติพื้นฐานเนี่ยประมาณนี้นะครับ ตัวละครนี้มีการทำคอลเลกชันเล็กน้อยนะครับ มีการทำคอลเลกชันเล็กน้อยนะครับ ก็คืออะไรที่ฟาร์มได้มาก็เอามายัดนะครับ จะแบบไม่ค่อยได้ซื้อ ไม่ค่อยได้แบบเติมมายัดนะครับ ส่วนมากก็จะเน้นการฟาร์มแล้วก็นำมายัดเองนะครับ มีคอลเลกชันนิดหน่อย ส่วนทางด้านของ merit กับส่วนอื่นๆเนี่ยก็เป็นไปตามปกติก็คือเล่นมาค่อนข้างนานนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวละครนี้เนี่ยเล่นมาตั้งแต่สมัยเอเชียซอฟนะครับทำให้ stat หลังบ้านบางอย่างเนี่ยพวก merit เนี่ยมันจะสูงนิดนึงนะครับถ้าเทียบตัวละคร base ตัวเก่าผมนะ ในส่วนของแนวทางการเล่นเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครสายฟรีนะครับเป็นตัวละครสายฟรีที่ค่อยๆ อัพของมาเรื่อยๆ ซึ่งถ้าจะถามว่าแล้วก่อนหน้าที่จะใส่ของพวกนี้เนี่ยใส่อะไรนะครับ อย่างที่บอกว่าด้วยความที่เป็นตัวละครสายฟรีเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ใส่พวกแอม14 ธรรมดายกตัวอย่างเช่น Palladium แอม14นะครับ Mithril Master แบบไม่ได้ใส่ option อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือใส่ของแบบปกติพื้นฐานเลยนะครับ แล้วก็เก็บเงินก้อนใหญ่ในการซื้อ ซึ่งเหตุผลที่ทำอย่างนี้ได้นะครับอย่างที่บอกครับว่าตัวละครเนี้ยเก็บเงินแล้วก็ทำของมันนานมาก คือของบางอย่างในส่วนที่ทำมาเล่นมาตั้งแต่สมัยเอเชียซอฟเนี่ย มันเป็นแบบพวกอาวุธบวก15อะไรเงี้ย บางทีมันส่งผลต่อมาในเซิร์ฟนี้พอเราขายแล้วก็สามารถเปลี่ยนของทำของอะไรเพิ่มเติมได้ง่ายใช่ไหมสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือว่าตัวละครเนี้ยเริ่มจากการใส่ของแอม14 นั่นแหละนะครับ เป็นพวกของม่วงแอม14 ธรรมดา แล้วก็ค่อยๆเก็บเงินนะครับ ซื้อนู่นซื้อนี่มาเรื่อยๆ ทีละชิ้นนะครับ ซึ่งเริ่มจากหัวบ้างเสื้ออาวุธอะไรเงี้ยก็ชิ้นไหนถูกเจอของถูกตลาดค่อยซื้อมา ในการใช้พรีเมียมเนี่ยก็ทำการเอาเงิน M ไปซื้อ Forge Gem ไปซื้อ cash นะครับมากดนะครับผมในส่วนนี้ก็คือแทบจะไม่ได้ใช้เงินบาทเลยนะ แต่ว่าใช้เวลาในการเล่นเข้าไปกับในเกมแทนนะครับ ประดับก็เหมือนกันนะครับ ประดับก็เริ่มจากบวก7นะครับ แล้วก็คาทิ้งไว้อย่างนั้นเลยนะครับ 7 ไป 15 ไป 18 อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือใช้วิธีการเล่นแบบเก็บเงินก้อนใหญ่นะครับ แล้วก็ฟาร์ม ตัวละครนี้ไม่ลงแจเขียวไม่ลง DY เลยนะครับ ถามว่ามีลงไหมมีบ้างนานๆ ครั้งที่มีกิจกรรมเซิร์ฟคูณนะครับ แต่ถ้าเซิร์ฟไม่คูณคือไม่ลงนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่แทบจะไม่ได้ลงแจเขียวกับ DY เลยจริงๆนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยดันปกติทั่วไปนะครับ ในก่อนที่จะมี patch ล่าสุดเข้ามาเนี่ย ตัวละครนี้นะครับก่อนที่จะมีการอัปเดต patch ดันปกติที่ลงนะครับ ผมจะไล่ให้เลยก็คือ 1 เลยคือดันปีกรายวันนะครับ ลงวันละ 3 ครั้งหรือ 6 ก็แล้วแต่วันวันไหนว่างไม่ว่างนะครับ แต่ว่าดันปีกเนี่ยลงทุกวันนะครับแล้วก็ดันปีกเลเวล2ก็ลงนะครับ ส่วนดันที่ 2 ที่ลงก็เป็นดัน DX Awake นะครับ เอาไว้ลงหาพวกแร่ในการ craft โน่น craft นี่นะครับ ก็ดัน DX Awake ลงนะครับ 5 รอบ 10 รอบก็แล้วแต่ดันแล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ว่าดัน DX Awake ลงนะครับ แล้วก็ดัน 190 Pandemonium นะครับ อันนี้ก็ลงนะครับ 5 รอบ 10 รอบ 15 รอบ แล้วก็ dungeon อีกประเภทหนึ่งที่ลงก็คือดันงู Awake นะครับ อันเนี้ยลงอย่างละ 5 รอบ วันละ 5 รอบนะครับ ซึ่ง 1 ก็คือเอากล่อง 5 รอบ 2 ก็คือลงลุ้นสร้อยลุ้นของ rare นะครับ ลงแค่วันละ 5 นะครับ หลักๆจะไปเน้นกับดัน DX Awake ถ้าส่วนใหญ่นะครับ DX Awake กับดัน Pandemonium เน้นแบบฟาร์มเรื่อยๆ ฟาร์มทั้งวันนะครับ อันนี้คือแนวทางในการเล่นนะครับก่อนที่จะมีเซิร์ฟอัปเดต patch นะครับดัน DX ที่ drop เศษนะครับลงหมดเลยนะครับ แบบดัน DX น้ำแข็งหนอนอะไรพวกนี้ก็คือลงครบนะครับที่บอกครับจำนวนรอบเนี่ยและแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกันนะเน้นความขยันแล้วก็เน้นความถี่ในการลงนะครับลงแบบเล่นทุกวันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าหลังจาก patch อัปเดตเข้ามานะครับได้มีทำการลงดันเหมือนเดิมนิดหน่อยแหละก็คือดันปีกนะครับดันแพนด้าดัน DX Awake แต่ว่าจะเพิ่มดันงูแบบ hard นะครับดันงูเนี่ยสลับดันแจ6นะครับดันงู 3 รอบเนี่ยกับดันแจ 1 รอบแบบสลับนะครับก็คือวิธีการสลับก็ตามปกติ แต่ว่าดันงูแบบ hard เนี่ยลงได้ 3 รอบก็จะกลับไปลงดันแจ 1 รอบนะครับซึ่งดันงู normal กับดันงู hard เนี่ยลงจนหมดรอบเลยนะครับงู hard ลงกับแจ6นะครับงู normal ลงกับแจ 5 ลงสลับกันจนรอบดันเนี่ยหมดเลยนะครับซึ่งถ้าลงครบทั้งวันเนี่ยก็กินเวลาแทบทั้งวันละนะครับ ก็ได้เงินมาพอสมควรนะในแต่ละวันนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกครับเก็บเล็กผสมน้อยนะครับเน้นการเก็บเงินก้อนใหญ่ คือหลายคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยเวอร์หรือเปล่าแบบของหลายชิ้นมันเป็นของแพงมากแต่แบบเก็บเงินจากการลงดันพวกนี้ได้ อย่างที่บอกครับตัวละครนี้ไม่ได้เล่นแค่แบบวัน 2 วันหรือเดือน 2 เดือนนะครับเก็บเงินสะสมมามากกว่า 2-3 ปีด้วยซ้ำนะครับคือเก็บสะสมมาเรื่อยๆตั้งแต่เซิร์ฟเปิดด้วยซ้ำนะครับซึ่งก่อนที่จะเป็น Wizard เนี่ยก็เป็นของตัวละครฟอสเบดมาก่อนถ้าใครจำได้นะครับซึ่งฟอสเบดก็เป็นสายฟรีมาเหมือนกันนั่นแหละนะครับก็สลับสับเปลี่ยนของจากการเทขายของแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือใช้วิธีการฟาร์มวิธีการเล่นใน step ประมาณนี้ใน รูปแบบประมาณนี้นะครับเน้นความขยันแล้วก็เน้นความอึดเข้าสู้นะครับ1วันเนี่ยเล่นมากกว่า 5-6 ชั่วโมงแน่นอน ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นสายฟรีได้ แต่ว่า point สำคัญที่ผมอยากให้คุณเข้าใจที่ผมอัดคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับสิ่งสำคัญที่ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้เล่นสายฟรี แล้วคุณอยากจะแบบไปสายฟรีให้สุดให้ได้เนี่ยผมอยากให้คุณมีปัจจัยหลักๆ เลย 1 ข้อก็คือเวลานะครับคุณต้องมีความอดทนนะครับค่อนข้างสูงแล้วก็ใช้เวลากับมันค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกครับตัวละครนี้ใช้เวลามากกว่า 3-4 ปี ในการเก็บสะสมเงินและทำของมาขนาดนี้นะครับซึ่งหมายความว่าถ้าคุณอยากจะเป็นสายฟรีให้ได้ ในรูปแบบการทำไอเทมที่ใกล้เคียงกันนะคุณก็ต้อง take เวลา take time ไปให้มันใกล้เคียงกันนะครับแต่มันทำได้แน่ๆเพียงแต่ว่าคุณจะอดทนไปถึงวันนั้นหรือเปล่านะครับเป็นกำลังใจให้กับสายฟรีทุกคนนะครับซึ่งจุดสำคัญนะครับเล่นเกมให้สนุกนะครับอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับอย่าไปเครียดถ้าเล่นและเครียดก็พักบ้างนะครับเล่นให้สนุกนะครับนั่นคือจุดประสงค์ของเกม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย